คำเป็นคำตาย สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับอักษรควบและอักษรนำกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับคำเป็นคำตายกันบ้างนะครับ น้องๆสงสัยไหมครับ ว่าคำเป็นคำตายเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน จำได้ไหมคะ ว่าครูให้การบ้านอะไรไป ครูให้กลับไปอ่านเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ ใช่แล้วค่ะจอย ทุกคนได้กลับไปอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูมีคำถามเพื่อเป็นการทบทวนที่นักเรียนได้อ่านมากันนะคะ มีใครรู้บ้าง ว่าคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดคือคำอะไร มีใครตอบได้บ้างคะ คำเป็นค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์ แล้วนอกจากนี้มีใครรู้อีกบ้าง ว่าคุณสมบัติของคำเป็นมีอะไรบ้าง
เป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กมครับ
แต่เอคำเป็นมีตัวสะกดแค่นี้เหรอคะ ครูว่าน่าจะมีตัวสะกดมากกว่านี้นะคะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย มีตัวสะกดในมาตรา แม่เกย และแม่เกลค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาอีกด้วยนะคะ ครูคะ จอยสงสัยว่าทำไมถึงต้องผสมคำด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา มีเสียงตัวสะกดในมาตรา แม่กลม แม่เกย และแม่โกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ รู้จักกับคำเป็นกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นพี่จะสรุปให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า แม่ ปู สีซอ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย และแม่เกลครับ เช่นคำว่า เสียง เวียนเทียน คุณ และสุดท้ายยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ และเอา เพราะมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กม แม่เกย และแม่เกล เช่นคำว่า ใจ คำ น้ำไหล เกาเหลาครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับคำตาย เรามาร่วมสนุกโดยการทำกิจกรรมกบแสนสนกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยครับ รู้จักกับคำเป็นกันไปแล้ว เรามารู้จักกับคำตายกันบ้างนะครับ
มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าลักษณะใด คือคำตาย คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ และไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ มีใครตอบครูได้อีกไหมคะ ว่าคำตายมีลักษณะอย่างไรอีก หนูค่ะ คำตายเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ เก่งมากค่ะทุกๆคน
พิมพ์กับจอยเก่งกันจังเลยนะครับ แล้วน้องๆแหละครับ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นพี่จะทบทวนเรื่องคำตายให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และไม่มีตัวสะกดครับ เช่นคำว่า ดุ โปะ กะทิ เฉอะแฉะ และเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบครับเช่นคำว่า ลูกนก มัด ภพชาติ อึดอัด ซุบซิบ ผักกาด เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่เรารู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เราไปดูคุณครูนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคกันบ้างนะครับ ครูครับ เราจะนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคได้ไหมครับ
ได้สิคะท็อป ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากคำเป็นกันก่อนดีไหมคะ ดีค่ะ เริ่มจากคำว่า เสียง มีใครช่วยครูนำคำนี้มาแต่งประโยคได้บ้างคะ หนูค่ะ คุณพ่อชอบนอนกรนเสียงดังค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาคือคำว่า เวียนเทียน หนูขอแต่งประโยคนี้ได้ไหมคะ ได้สิคะ แล้วจอยจะแต่งว่าอะไรล่ะ จอยจะแต่งว่า ชาวพุทธจะร่วมเวียนเทียนกันในวันเข้าพรรษาค่ะ คำต่อมา ครูอยากให้เป็นคำตาย จะใช้คำอะไรดีนะ
ผมช่วยคิดครับครู
ดีเลยค่ะท็อป ถ้าอย่างนั้นช่วยครูคิดคำเป็นมาสักสามคำสิคะ
ได้เลยครับ คำว่ากะทิ อึดอัด และผักกาดครับ
ถูกทั้งสามคำเลยค่ะท็อป เอาละค่ะ ท็อปช่วยครูคิดคำตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นครูขอแต่งคำว่ากะทิก่อนนะคะ ซึ่งครูจะแต่งว่า คุณยายชอบรับประทานมะม่วงกับข้าวเหนียวมูนที่ราดน้ำกะทิค่ะ ใครจะช่วยครูแต่งสองคำที่เหลือบ้างคะ พิมพ์ขอแต่งทั้งสองประโยคได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ พิมพ์ขอแต่งว่า ถ้าใส่เสื้อตัวเล็กเกินไป จะทำให้อึดอัด และหายใจไม่ออกค่ะ ส่วนอีกประโยคก็คือ คุณแม่ชอบกินขนมผักกาดค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์
เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ในชีวิตประจำวันของน้องๆ มีการใช้คำเป็นและคำตายคำใดบ้าง ให้น้องๆยกตัวอย่างมาอย่างละสามคำนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ตัวอย่างคำเป็นเช่นเกาเหลา สีซอ และตัวอย่างคำตายเช่นลูกนก อึดอัดครับ สนุกไหมครับน้องๆ และความสนุกก็หมดไปพร้อมกับเวลานะครับ จำคำเป็นและคำตายกันดีๆนะครับ เพราะคาบหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับการผันคำ แต่เอ๊ะ แล้วสองเรื่องนี้จะเกี่ยวอะไรกับการผันคำ รอติดตามชมครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ